Insight Podcast เจาะลึกข่าวสาร สาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ Insight Podcast เอาแล้วไง เปิดผลโหวตร่างพรบ.ภาษีสรรพสามิต พบ ก๊วนธรรมนัส ผนึกภูมิใจไทย ยกมือหนุนฝ่ายค้าน ผลโหวตร่างพรบ.ภาษีสรรพสามิต 14 สส.เศรษฐกิจไทย กับ 6 สส.ภูมิใจไทย ยกมือหนุนฝ่ายค้าน ร้อยเอกธรรมนัสไม่ร่วมลงมติ พรรคร่วมรัฐบาลขนาดเล็ก เสียงแตกที่รัฐสภา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 30 สมัยสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ที่มีการลงมติอนุมัติให้รัฐมนตรีรับร่างพรบ.ภาษีสรรพสามิตที่นายเท่าพิภพลิ้มจิตรกร สส.กรุงเทพมหานคร พรรคก้าวไกล และคณะเสนอกลับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ และส่งคืนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาภายใน 60 วันนั้น ปรากฏผลการลงมติที่ประชุมลงมติเห็นด้วย 207 เสียง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นสสฝั่งรัฐบาล ขณะที่มติไม่เห็นด้วย 196 เสียงนั้น ส่วนใหญ่เป็นเสียงของพรรคฝ่ายค้าน รวมถึงยังมีสสของพรรคเศรษฐกิจไทยจำนวน 14 คน จากทั้งหมด 18 คน โดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สส.พะเยา และนายณัฐพล จรัสพีรพงศ์ สส.สุรินทร์ ไม่ได้ร่วมลงมติสำหรับพรรคเล็กนั้นพบว่า 4 สส.พรรคพลังท้องถิ่นไทยไม่เห็นด้วยที่จะให้ครม.นำไปพิจารณาก่อน และยังมีนายปรีดาบุญเพิง สส.บัญชีรายชื่อพรรคครูไทยเพื่อประชาชนก็ไม่เห็นด้วย นอกจากนี้ยังพบว่ามติพรรคร่วมรัฐบาลที่สวนทางส่วนหนึ่งเป็นเสียงสส.พรรคภูมิใจไทย 6 คน ได้แก่ นายกรวี ปริศนานันทกุล สส.บัญชีรายชื่อ นายเกื้อกูล ด่านชัยวิจิตร สส.พระนครศรีอยุธยา นางสาวพรพิมลธรรมสาร สส.ปทุมธานี นายภารดรปริศนานันทกุล สส.อ่างทอง นายสิริวัฒน์ขจรประสาท สส.บัญชีรายชื่อ และนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ สส.ศรีสะเกษ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ